สนับสนุนโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สวัสดีค่ะ เตรียมตัวให้พร้อมกับทุกสภาพอากาศกับสุธิดาพยากรณ์พบกันทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้สุธิดาตื่นตั้งแต่เช้าค่ะ เพื่อมาสัมผัสความหนาวเย็นแบบฟินๆ แม้ว่าวันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม อากาศจะเริ่มอุ่นขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา เพราะว่ามวลอากาศเย็นจากจีนเริ่มอ่อนกำลังลงค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ แม้ว่าจะหนาวน้อยแต่ก็ยังหนาวนะ แถมลมแรงอีกด้วย ขณะที่ยอดดอยแล้วก็ยอดภูนะคะ ยังหนาวจัดแล้วก็มีน้ำค้างแข็ง อุณหภูมิ สามถึงสิบเอ็ด องศาเองค่ะ เห็นไหมไม่ต้องไปถึงเมืองนอกเราก็หนาวกันได้ค่ะ ส่วนภาคใต้ค่ะ ในระยะนี้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อนลงค่ะ ฝนก็เลยน้อยลง แต่ว่ายังมีอยู่บ้างบริเวณตอนล่างนะคะ ก็คือปัตตานียะลานราธิวาสและฝนจะกลับมาอีกครั้งค่ะในวันที่ สิบสาม ธันวาคม โดยเฉพาะทางตอนล่างเนื่องจากมีลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคใต้ค่ะ ช่วงนี้เรามาตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคกันดีกว่าค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนืออากาศยังหนาวเย็นค่ะ อุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยต่ำสุด สิบสอง องศาและสูงสุด สามสิบ องศาค่ะ ส่วนภาคอีสานก็ยังหนาวเย็นแล้วก็มีลมแรงด้วย อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา ต่ำสุด สิบ องศา สูงสุด ยี่สิบเก้า องศาค่ะ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกทั้งเย็นทั้งลมแรง แม้ว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา ต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบ องศาค่ะ ลงไปที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยช่วงตอนบนของภาคอากาศเย็นชื่นใจเลยล่ะค่ะ ส่วนจังหวัดตอนล่างอย่างสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสมีฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศา สูงสุด สามสิบ องศาค่ะ ฝั่งอันดามันค่ะ ฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากก็ที่ตรังแล้วก็สตูลนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศา สูงสุด สามสิบสาม องศาค่ะ กรุงเทพและปริมณฑลก็ยังเย็นอยู่นะว่าไปโดยเฉพาะตอนเช้าๆ แล้วก็มีลมแรงด้วย อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศา สูงสุด สามสิบ องศาค่ะ และอากาศดีๆแบบนี้ที่ไหนน่าจะได้แชมป์อากาศดีที่สุดไปครอง นี่เลยค่ะ ตำบลพิมาน อำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ ค่าฝุ่นแค่ เก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียวเชียว แต่ที่ตำบลลาดใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ฝุ่นเริ่มเยอะแล้วก็มีผลต่อสุขภาพแล้วค่ะ ค่าฝุ่นอยู่ที่ ห้าสิบสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร วันนี้สูงที่สุดในประเทศเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ วันพรุ่งนี้ถึงวันที่ เก้า ธันวาคมต้องดูแลตัวเองดีๆเลยค่ะ เพราะว่าฝุ่นในกรุงเทพนะคะ มีแนวโน้มสูงขึ้น แล้วก็อาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพได้ แม้ว่าวันที่ สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด ธันวาคม ฝุ่นจะลดลงเพราะความเร็วลมและสภาพอากาศเปิดมากขึ้น แต่ว่า สิบสอง ธันวาคมก็มีแนวโน้มว่าฝุ่นจะกลับมาสูงขึ้นอีกรอบ แหมแหมแหม เจ้าฝุ่นตัวร้ายนี่ชอบมาในช่วงหน้าหนาวทุกทีเลยนะคะ ก็บอกแล้วว่าหน้าหนาวนี้ขาดผ้าห่มไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าขาดคุณผู้ชมไปสุธิดาพยากรณ์ไม่โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะคะ คืนนี้ห่มผ้ากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย